ค่ะชื่อ Kulthida Kulwiboonarunt ค่ะชื่อเล่นชื่อก้อยปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะคะหน้าที่ดูแลบริหารหน่วยงาน Wealth Management ดูแลเงินลงทุนให้ลูกค้าที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ของบริษัทค่ะ ก็คือจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะเข้ามาเป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้บริหารในหลาย ๆ องค์กรนะคะเราจะเห็นว่าองค์กรระดับโลกก็จะมีผู้นำองค์กรที่เป็นผู้หญิงดังนั้นในไทยนะคะอย่างในที่บริษัทที่ก้อยทำงานเองนะคะเราไม่ได้แบ่งว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะขึ้นมาเป็นผู้บริหารดูตามความถนัดและความสามารถมากกว่าแล้วก็คิดว่าสมัยใหม่เนี่ยค่ะทุกองค์กรก็คงเปิดกว้างและใจกว้างที่จะให้ผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถในการมาเป็นผู้นำทัพของแต่ละองค์กรนั้นๆค่ะ เรา treat ทุกคนเหมือนกันก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะทุกคนมีสิทธิ์ในการออกความคิดเห็นนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร อยากเห็นองค์กรที่เราทำงานอยู่นะคะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะไม่หยุดยั้งแล้วก็โดยสมัยใหม่นี่ค่ะอยากเห็นผู้หญิงรุ่นใหม่นะคะหรือจะเป็นผู้ชายก็ได้เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่มาร่วมพัฒนาองค์กร ให้มีความทันสมัยแล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าจริงๆเรามองว่าผู้หญิงรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะมีความรู้ความสามารถเยอะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะทำความรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพราะเรามองว่าผู้หญิงที่มีความรู้เรื่อง finance นะคะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ในสายตาค่ะ ฝากทุกๆท่านนะคะติดตาม HOWEMAGAZINE เร็วๆนี้ค่ะ